สวัสดีครับเออ
อุ๊ยตาย
ตอนนี้อยู่บ้านอาหารกลางวัน
ฮะ
เออ
เอ่อทำไมพกสาหร่ายมาเยอะจังเลยคะ
ครับ <laughs> แหมคุณก็
<laughs> สาหร่าย
เอออากาศมันร้อน ตอนนี้อากาศมันร้อนเห็นแดดไหมข้างนอกอ่ะเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เออมันก็มีก็เลยแบบเออ
ก็เลยอะไรเออ
สักนิดนึงก็โชว์กล้ามโชว์อะไรสักนิดนึงฮะ
โอ้ โห
ครับ
มีสาหร่ายสไปรูลิน่ามาด้วย <laughs> โอ้ย
ดู โชว์กล้าม
แล้วทำอะไรกินนะคะ
อ่าอุ้ยเดี๋ยวของกินค่อยนั่น
ของกินค่อยนั่น
เดี๋ยวนี่ค่อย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 เฉลย
แล้วจะให้ทำอะไร
ก็นี่ไงโชว์เขาโชว์อ่ารู้เปล่าว่าโชว์อะไร
โชว์ข้าว
ไม่ใช่
อืม
โชว์จานใหม่
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เพิ่งจะไป
จานใหม่ก็ต้องโชว์ด้วยเหรอ
เอานี่ไงลายสวยไหมล่ะเพิ่งจะไปซื้อจานใหม่มา
อ๋อคือครัวใหม่จานใหม่
เออ
อุปกรณ์ใหม่
เอ๊ะเดี๋ยวมันเป็นเมลามีนหรือว่าเป็นเดี๋ยวนะ
ไหนดูซิ
คุณรัชนีว่าเป็นกระเบื้องหรือเมลามีน
เป็นกระเบื้องค่ะแตกนะคะ
จริงเหรอ
จ้ะแต่อย่าไปเคาะค่ะแตกค่ะ
เมลามีน
ไม่ใช่ค่ะถ้าเมลามีราคานี้ไม่ได้ค่ะคุณซื้อมาเท่าไหร่อ่ะคุณซื้อมาเท่าไหร่
อุ้ยสวยนะเดี๋ยวนะฮะ
มันเป็นกระเบื้องพี่กำภูอย่าไปเคาะนะแตกนะอืมเอาคุณซื้อมาใบเท่าไหร่ล่ะเออ
จริงเหรอ อันเนี้ยผมว่ามันเป็นเมลามีนเดี๋ยว
กับกระเบื้องข้าว
แฟนๆ จะได้ความรู้เรื่องเอ่อวิธีใช้
เออ
ภาชนะ
กระเบื้อง
สำหรับใส่อาหารระวังแตก
นั่นระวังแตกคือ
เออสงสัยเป็นกระเบื้องนะ
ค่ะ
นั่นแหละฮะก็โชว์ใหม่ช้อนช้อนก็ใหม่
อืม
ครัวก็ใหม่พ่อครัวก็ใหม่ครับ
นี่ถอดด้ามเลยนะ
เสิร์ฟอืม
อ่ะเสิร์ฟ
จะเหมือนเหมือนเราอ้าวลูกค้าคนเดิมครับโอ้
<laughs> เพิ่มเติมคือ
ยลูกค้า ว้ายทำไมเยอะจัง
แม่กินหมดไหมอ่ะ
ใครตักข้าวให้
หมดไหม
อาผู้ใดตักข้าวให้คือคือกินทั้งหม้อเลยตัวนั้นน่ะ
ไม่หมด อืมอันนี้เดี๋ยวแค่เฉลยว่ากับข้าวมีอะไรบ้างนะคะ
โอ้ย หลายโพด อืมเอามา
เอาพ่อครัวเตรียมก่อนพ่อครัวเตรียมเดี๋ยวขอดูขอดูครัวพ่อครัวหน่อยได้ไหมคะเห็นแต่งแต่งอยู่หลายวันแล้ว
มันยังโอ้โห ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ
เอา
จริง
เมื่อไหร่จะเรียบร้อยคะ
ยังมันไม่เรียบร้อยของยังวางเกะกะอยู่เลยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยัง
ไหนดูดูข้างบนก่อนดูข้างบน
เออยังข้างบนก็จะมีเนี่ยฮะที่
อ่านอ่านเอาเรื่องแต่เครื่องต้มกาแฟก่อน
อ่ะก็จะมีโซนนี้เป็นโซนกาแฟ
อ๋ออุ้ยมีก็มีกาแฟสด
ชาน้ำน้ำชากาแฟเดี๋ยวจะปั่นผลไม้ให้กินนะ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวจะทำน้ำปั่นผลไม้
ไอ้ยะ <laughs> อันนี้เขามีครัวนี่ครบหมดเลยนะ
ครับเออแต่ว่าประทานโทษฮะไอ้เครื่องปั่นเนี่ยไปซื้อละ
เออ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 
แต่ตอนนี้รอเขามาส่งครับ
แต่ผลไม้เป็นไงคะ
ผลไม้มารอแล้วครับ
ไหนไหนผลไม้
มารอถูกขยี้แล้ว
โอ้ผลไม้ครบ
นี่ มันมารอถูกขยี้แล้ว
ขาดอะไรคะ
ขาดเครื่องขยี้ครับเครื่องปั่น นะฮะแล้วก็นี่เป็นพวกแก้วแก้วสำหรับใส่กาแฟอันนี้ก็เป็นน้ำชา
อ่า อุ้ยอันนี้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 ของแพงนะคะเนี่ย
อันนี้ผัก ผัก
ใช่ไหม
โอ้โหนี่ศิลาดลจากนครปฐม
ศิลาดลอือหือ
หลายปีแล้วซื้อมาหลายปี แล้วก็ปรากฏว่าฝาหายครับ
อืม เอา
ฝาหายไม่เจอ โอ้ยนี่แพงนะฮะสวยเห็นไหมคุณรัชนีจะมองเห็นว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเหมือนกับมีรอยร้าวแต่ความจริงเป็น
ลายของเขาเหรอ
เป็นลายของเขาลาย
อ๋อเป็นศิลาดล
ศิลาดล
มันไม่ใช่แค่กระเบื้องคือเขาเผาให้มากกว่าเป็นกระเบื้อง
ครับ อ่าใช่ครับ
อ่าก็เลยเรียกว่าศิลาดลนะคะ
เนี่ยมันเหมือนกับเนี่ยร้าวไปทั้งอันแต่ความจริงไม่ได้ร้าวนะฮะ
อ
เป็นืลายของเขานอกจากลวดลายที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะครับ
ม ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่อ่าไฮโซแล้วก็มีรสนิยมสูงนะคะ
อืม ครับ
เสียอย่างเดียว
รายได้ต่ำ <laughs> รายได้ต่ำ คุณไม่ต้องมา ไอ้นี่เลยอ่ะก็เท่านี้ฮะตรงนี้ก็เป็นที่ซักล้าง
ค่ะ
นะ ก็ก็แค่นี้ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว
ด้วยความที่รายได้ต่ำ
โอ้
นะฮะ
อันนี้ใหม่หมดเลยเหรอคะ
อันนี้คือหม้อชามน้ำไหใหม่ไม่ใหม่ก็ดูทีครับสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยฮะ
ว้าว
ครับซื้อมาเนี่ยฮะ เออ
เฮ้ยใหม่จริงๆด้วยอ่ะ
ใหม่จริง
ถอดด้ามหมดเลยโอ้
อะไรอะไรก็ใหม่หมดนะครับ
โอเคอ่ะ
เออแต่เตาแก๊สก็ยังไม่มาครับเตาแก๊ส
อืม ซื้อยังซื้อยัง
ซื้อแล้วครับ
แต่
รอรถมาส่งอยู่ครับตอนนี้ก็กินข้าวดิบไปก่อน โอ้
ค่ะ
อืม
เอาไปดูอาหารมื้อนี้หน่อยนะคะฉลฉลองเอ้ยฉลองครัวใหม่นี่หลายมื้อมากนะ
อันนี้มื้อกลางวันมื้อกลางวัน
อืมเรียกว่า เราจะฉลองจนกว่าครัวจะเก่านะคะ
อ่ะอ่ะอะไรอีกอ่ะ
พ่อไปไหนมาคะ
เก็บผักบุ้งครับ
เก็บผักบุ้ง อุ้ยนี่ยอดผักบุ้ง
ไปเก็บมาจากไหนอ่ะพ่อแหวง
นาเนาะ
เอามันมันสามารถเก็บกินได้ทันทีทันใดขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวเก็บกินได้สิ มันมีเยอะแยะ
เออ
นี่มันเยอะแยะพ่อบอก
เออ มันเยอะแยะ
นี่ได้ได้กำหนึ่ง
เอาเอาคิดว่าจะวางตรงไหนอ่ะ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 คือครัวใหม่แต่จะวางพื้นเลยนะฮะอ่ะดูสิฮะอ่ะ
เกือบ
อ่ะ
เกือบ
ครับ
เอาหน้าพ่อมีจานเห็นไหม
อ้าวเชิญเชิญโต๊ะประธานอยู่นู้นโต๊ะประธานใกล้ๆ
อ่า
ท่านรองประธาน
คุณกำภูนั่งคู่กับบิดาเลยค่ะแล้วก็มารดานะคะ
พระพระบิดา กับพระมารดาครับ
<laughs> อ่านั่งนั่งเลยค่ะคุณพ่ออู้ดูผักพ่อ
แล้วแม่กินอะไรอ่ะแม่
น้ำพริก
อ๋อแม่กินน้ำพริกกับผัก
อ่อมก็ได้นะแม่น่ะ
โอ้ย
อ่าแล้วมีอะไรบ้างอ่านยังไม่ได้รีวิวเลย
กินข้าวโลกกินข้าว
เห็นไหมเรียกลูกเรียกหลานนะ
ก็มีแม่ชอบกินน้ำพริกปลาทูมาก
เป็นน้ำพริกแบบ
โอ้กินข้าวต้มกับน้ำพริกครับ
น้ำต้มข้าวต้มมันย่อยง่ายไง
อ่าแล้วก็มีแกงอ่อมปลาดุกนะฮะนี่อ่อมปลาดุก
อืมอ่อม
อ่อมแบบบ้านเฮาเด้อ
อืม
แล้วก็มีส้มตำส้มตำปลาร้าตำบักฮุ่งไส้อันนี้ครับพอแล้วก็มีเอ่อหมูทอดนะครับ
ตำบักฮง
อันนี้ก็ผักดองผักดองแม่กินผักดองไหม ไม่กินผักดอง
อืม
อืม เอออาหารเราจะย่อมเยาสงสัยแม่ครัวแม่ครัวเรานี่นะ
ทำไมคะ
เออจะเหนื่อย
ได้ข่าวว่ามีสะเดาปลูกปุ๊บได้กินปั๊บไม่ใช่เหรอ
เอาเอาไหมล่ะ คุณอยากกินใช่ไหมอยากกินสดหรือว่าลวก มา
กิน
จริง
ไม่ต้องลวกเอาสดๆเลย
เอาสดๆเลย
อ่า
ผมบอกแล้วสะเดาเปิดปลูกปุ๊บกินปั๊บนี่
เดี๋ยว
อันนี้ฮะ
สะเดาปลูกปุ๊บกินปั๊บ
นี่ ได้กินเลยครับ
ฮะ
inbox เข้ามานะฮะ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาครับ
เด็ดเลยเหรอมันไม่ตายนะ
เด็ดเลย มันจะไปตายอะไรล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าเยอะอย่าเยอะเสียดายกลัวมันตาย
มันไม่มีตายหรอกปล่อยไว้มันก็จะ เหี่ยวไปเฉยๆนี่แหละ
นี่ก็ปลูกไว้กลางบ้านนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไกลๆนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างบ้านกับ ตัว โรงครัวนะคะ จะเห็นขุยๆนั่นนะคะดินเนี่ย เพิ่งปลูก แล้วก็มันมาพร้อมกับดอกเลย
เนี่ยพันนี้ครับ สนใจ inbox เข้ามาฮะ
<laughs>
ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บ
ไม่ต้องรอ
ออกดอกปุ๊บ ไม่ต้องรอ
ฤดูกาลหน้าไม่ต้องรอเออ
มันจะไปรออะไรกว่าจะได้ขนาดนี้สี่ห้าปีสามปี
อ่ะงั้นเชิญค่ะเชิญค่ะ
เออ
อ่าแม่กินได้นะคะสะเดาอ่ะ
ได้ไม่ต้องเรียนมาหรอกบอก
นี่ เอ้ให้ นี่คุ้มนะเนี่ยสะเดาเนี่ย
อ่ะ มันมันเพราะยังชั่วหน่อยนะครับได้ปลูกแล้วได้กินเลย
เออไม่ต้องรอปีหน้านะ
โอ้ยไม่ต้องรอ
เออ
เออ
ปล่อยหอบพี่นายกินไม่ไหว
ดูสิ
เออ
นี่นี่ดอกงามด้วย
ปลูกปุ๊บได้กินเลย
อันนี้คือซื้อต้นใหญ่มานะคะเฉลยว่าซื้อต้นใหญ่มา
อืม อืม
แล้วก็ <laughs> ปลูกปุ๊บก็กินเลย
อยากมาพักผ่อนมาได้นะครับ
คือมานั่งกินข้าวที่เนี่ยเหมือนกับเราไปซื้อไปไปนั่ง กินร้านอาหารแพงๆอ่ะที่มันกินบรรยากาศแล้วเขาขายบรรยากาศใช่ไหมแล้วก็ขายอาหารจานละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ที่นี่มันแบบดูสิ
อืมอืม
เราอยากจะกินอะไรเราก็ถือเข้ามาแล้วก็มาเอาบรรยากาศเขาอย่างแคบหมูเนี่ยซื้อมาจากหน้าสมทยี่สิบบาท
อืม อืม ไม่จ่ายค่าบรรยากาศหน่อยเหรอ
อืมพ่อข้าวอีกไหมคะเติมข้าวให้พ่อหน่อยพี่โจ้ ใครอยากกินอะไรก็ถือมานะคะ แล้วก็มานั่งที่เนี่ยมองทุ่งนามองปลายตาลต้นตาลไปนะคะมองปลายต้นสน
ว่าอะไรต่อ
แล้วเนี่ยบรรยากาศมันบรรยากาศหลักพันน่ะ แต่ต้นทุนหลักร้อยอ่ะ
ฮะต้นทุนอะไรนะ
ต้นทุนหลักร้อย
ต้นทุนหลักร้อย
แต่ต้นทุนเจ้าของบ้านคงไม่หลักร้อยนะน่าจะหลักล้านนะ
ไม่ได้นับ
<laughs> ลงไปเรื่อยๆนี่ไงที่ได้กลับคืนมานี่ไง นี่ไงความสุขความสุขไหมล่ะสองคนเนี้ย
อืม แมนกะครับ
เป็นไงล่ะ
กะครับอยู่ครับ ก็แมนอยู่แล้วครับ
เคย เคยคิดไหมล่ะว่าวันหนึ่งจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิต
อืมอ่า ตั้งแต่ตัดสินใจสึกมานะ
ตั้งแต่สึกมาโอ้โหเมื่อกี่สิบปีก็ไม่รู้
อืม เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
โอ้โห คิดแต่มันทำไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนั้นเราก็ไม่มีกำลังนะ
ตอนนี้รวยแล้วว่างั้นเถอะ
เราก็ไปทำงาน ไม่ก็ยังไม่มีอยู่นั่นน่ะ ถูลู่ถูกังไปเรื่อยๆ แต่พูดถึงว่าเออเราก็อยากจะคือด้วยความที่เขาไม่เคย มีที่ทำกินของตัวเองเลยใช่ไหม เราก็อยากจะมีที่สักที่หนึ่งแปลงเล็กๆเอาไว้ให้เขาแบบถ้าเขาไม่ตายกันซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ไม่จ่าย <laughs> อืม
อันนี้พูดตรงๆนะถ้า ไม่เป็นอะไรไปก่อนก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรา
คือเป็นบุญไงเป็นบุญ
เออที่ที่ได้ทำให้แต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลานานมากนะรอกว่าจะถึงวันนี้เนี่ย ก็ใช้เวลานาน
เป็นความฝันเมื่อกี่สิบปีนะ
อืม หลายปีหลายปีอย่าบอกเลยว่ากี่สิบปีก็หลายปีอยู่
คิด คิดมาตลอด
ก็คิดมาตลอด
แต่ทำไม่ได้มันไม่มีกำลัง
อืมแต่ที่สุดก็สำเร็จนะครับแต่ว่า
อืมเข้าใจเข้าใจ
ถ้าเราไม่ทิ้งความฝันเนี่ยมันก็สำเร็จนะ
อืม
แล้วก็หวังว่าเขาทั้งสองคนก็คงจะมีความสุขตามอัตภาพ
อันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะกำภูรัชนี Official ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกิจกรรม adventure ในคลิปหน้ากันบ้างนะ
สวัสดีครับขอให้อิ่มอร่อยกับอาหารทุกมื้อก็แล้วกันนะครับ